มีใครตอบรับโครงการบ้างหรือเปล่า
ตอนนี้ยังไม่มีเลยค่ะ เมว่าทุกคนเนี่ยน่าจะเกรงใจท่านรัฐมนตรีวริศกันหมดเลยค่ะคุณช่อ
นัดประชุมให้ฉันหน่อย
เรื่องอะไรเหรอคะ
ทุกเรื่องเกี่ยวกับโครงการ The Train คงไม่มีคำถามอะไรอีกแล้วนะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ขอโทษค่ะ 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 หลบหน่อยค่ะ หลบหน่อยค่ะ หลบหน่อยค่ะ
ดาว ดาว ดาว
มีอะไรแก
นี่แกยังไม่เห็นใช่ไหมเนี่ย
อะไรอะ
โอ๊ย ตายแล้ว ดูนี่เลยแก
ป้านวลคะ ขอเพิ่มไข่ตุ๋นกับแกงจืดปลาขาดขาวด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ <laughs> อ้าวทำไมกลับมาเร็วอะคะ
เชิญขวัญ
ไหนบอกว่า
คุณท่านอยู่ไหน
อ่านหนังสืออยู่ในห้องค่ะ
มีอะไรกัน
ไม่มีครับ ผมไม่อยากให้คุณท่านอยู่คนเดียว
นี่จะออกไปไหนกันหรือเปล่า
เปล่าครับ คุณท่านมีอะไรหรือเปล่าครับ
ฉันอยากออกไปสูดอากาศข้างนอกหน่อย อยู่ในห้องแอร์แบบนี้มาหลายวันแล้ว จมูกฉันแห้งไปหมดแล้ว
งั้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวขวัญเนี่ยไปบอกป้านวลให้เตรียมอาหารกลางวันด้วยนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวผมไปเตรียมรถนะครับ
ผมกำลังโทรหาพอดี
มีเรื่องอะไร
ผมขึ้นไปดูบนห้องแล้ว ไม่มีข้าวของของคนเป็นแม่อยู่บนห้องแล้ว เป้าหมายน่าจะพาไปอยู่ที่อื่น
เรื่องนั้นฉันไม่สนใจหรอก ฉันแค่อยากรู้ว่าอะไรที่ศิวัชหมายถึงเนี่ย มันคืออะไร
ผมคิดว่าคุณเห็นแล้วซะอีก มันคือสิ่งที่เป้าหมายบอก เดี๋ยวผมจะส่งให้คุณดู
Bugaboo Inter